แม่จิ๋มจริงๆแล้วเอ่อข่าวที่ออกมาก็คือต้องขอบคุณทุกคนที่ที่ส่งความห่วงใยไปให้ครอบครัวอาจิ๋มแล้วก็ตัวอาจิ๋มนะคะเอ่อพวกเรารู้กันสักพักแล้วค่ะสักสักพักใหญ่ๆแล้วว่าอาจิ๋มไม่ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็สลับกันไปเยี่ยมให้แกแบบไม่เหงาจริงๆแล้วไม่มีคำว่าเหงาอะคือครอบครัวดูแลดีมากน้องจ๋าน้องเจษดูแลคุณแม่อย่างดีแล้วก็ยิ่งมีหลานมาดูแลแต่ทีนี้เนี่ยอาการทางสมองเนี่ยกว่ามันจะปรากฏเนี่ยเราก็นึกว่าแกสโลว์ลงเพราะว่าวัยแต่ว่าเอ่อก็เนี่ยแหละค่ะถึงบอกว่าอาการทางสมองหรือว่าอะไรใดๆเนี่ยมันมันมันเดี๋ยวนี้มันมันเป็นกันได้ง่ายนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากเพียงแต่ว่าเอ่อความสโลว์ของของอาการน่ะมันอาจจะเป็นวันๆไปแล้วแต่พักผ่อนมากน้อยเขาจะแบบไม่อยากออกไปเป็นภาระใครแล้วก็เลยไม่ออกเออ <chuckles>